ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนครับผม ครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวย ครับผมมื้อนี้ก็ได้พามาตามแนวทางฮานอยพ่อลึกลับเนาะครับผมก็ได้มา มื้อนี้เนาะครับผมมื้อวานนี้ก็บ่ได้ตามมาให้พอดีว่าเมื่อวานนี้ก็ลุ้นรัฐบาลเนาะครับผมก็เลยบ่ได้เอามาฝากให้กับ FC เห็นกาเพิ่นว่ามื้อวานนี้เข้าเต็มๆเนาะครับผมเทิง3โตเทิง2โตเนาะครับมื้อนี้ก็เลยได้เอามาฝากให้กับ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมสำหรับสายฮานอยทุกคนเนาะครับผม สิพามาเบิ่งตัวเลขเนาะครับผมว่ามีตัวใดเนาะครับผม วันที่ 2 มีนาคม 2565เนาะครับผมฮานอยพ่อลึกลับ วิ่งเนาะครับผมวิ่ง 5 กับ 0เนาะครับผม 3ตัวนะครับผมก็มี 5 4 1 9 8 2 7 0 3นะครับผมตัวเด่นนะครับผมก็คือ 982นะครับ2ตัวนะครับผมก็มี 54 51 57 05 09 08นะครับผมตัวเด่นกับ54 05 08นะครับผม สำหรับสายรูดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมถ้าสายรูดก็รูด 5 กับ 0นะครับผมลองพิจารณาเนาะครับผม เพราะว่าเลขของคุณพ่อนี่ก็เข้ามาตลอดเนาะครับผมตั้งแต่เอามาฝากให้กับ FC ตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆเนาะครับผมก็ได้เอามาฝากให้กับ FC ก็ถือว่าสูตรคุณพ่อก็ยังเข้าอยู่เนาะครับผมเข้า ที่ว่าแอดเอาลง2มือติดกันเนาะครับผมก็แตก3ตัวเนาะครับผมแตก3ตัว มื้อนี้ก็ขอให้เข้าเทิง2ตัวเทิง3ตัวนะครับผม แตกสนั่นบ้านสนั่นเมืองเลยครับมื้อนี้ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมถ้าชอบค่อยซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะครับช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมก็ได้เอา แนวทางฮานอยนะครับผมมาฝากให้กับ FC ก็ ลองพิจารณาเบิ่งครับผมเพราะว่าเลขของคุณพ่อนี่เข้าถึงหุ้นเนาะครับผมแต่ว่ามีเลขเล่าอาจบ่นี่อาจจะแตกเพื่อนบ้านเนาะครับผม นี่ก็เอามา ฝากให้กับ FC เนาะครับผม กับมือใดบุครับสีใดลงไปหาเนาะครับผมมือใดว่างๆ ให้โควิดซาซาก่อนเนาะครับผมเพราะว่า ก็เดินทางก็ยากครับผมช่วงนี้ ก็น่าจะเป็น กลางๆเดือนหน้าเนาะครับผมเบิ่งก่อนถ้าว่ามีโอกาสก็สิได้ลงไปเล่นกับคุณพ่อเนาะครับผมถ้า มีเวลาถ้ามีโอกาสอีหลีเนาะครับช่วงนี้ก็งานหลายเนาะครับผมไปได้บ่ได้ นี่ก็เอามาฝากก่อนเนาะครับผม ขอตัวเลขมาฝากให้กับเอฟซีก่อน ลองจัดเบิ่งครับผม มื้อนี้ขอแตกแท้ครับผม แตกสามตัวแน่นอนครับผมวันนี้ เมื่อวานนี้ไผได้รับโชคแน่กะดีใจนำเด้อครับเด้อ เพราะว่าตัวเลขเนาะครับผม ตัวเลขอะบางคนอาจจะได้ บางคนก็อาจจะบ่ได้เนาะครับผม เดี๋ยวแอดก็สิได้เอาหาแนวทางเนาะครับผม มาฝากให้กับเอฟซี เมื่อวานนี้ก็แม่ยายก็ได้รับโชคอยู่เนาะครับผม ได้รับโชคอยู่เล็กๆน้อยๆเนาะครับผม พอดีว่าเพิ่นก็ฝันครับผม ถ้างวดที่แรก งวดแรกเนาะครับผม แอดบ่ได้เอาลง ก็เข้าสามโตเนาะครับ งวดที่สองแอดเอาลงบ่เข้าเนาะครับ งวดนี้บ่ได้เอาลงนะครับผม เข้าซ้ำครับผม เข้าสองตัว เข้า 07 นะครับผม เพิ่นซื้อนำหลังเนาะครับผม เทียก็จับไอ้นั่นไว้แน่จักใบสองใบเนาะครับผม ก็ถือว่าเพิ่นก็มีโชคอยู่เนาะครับผม ถ้าจังใดงวดนี้เนาะครับผม งวดวันที่ 16 นี้ ถ้าเพิ่นฝันหยังดีได้เนาะครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้เนาะครับผม เพราะว่าคุณแม่เพิ่นก็ฝันแม่นอยู่ครับผม ฝันแม่นอยู่ เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวก็สิอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับผม ให้ฟัง หาเทียเพิ่นได้พื้นบ้าน หาเทียเพิ่นได้รัฐบาลแม่นๆเนาะครับผม ถ้าเว้าหยังผิดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ ครับผม ถ้าเอฟซีชอบคลิปนี้ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผม โชคพารวยกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ